สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ นี่ครับเทเลอร์ นี่เจ้าของนะครับ เจ้าของให้มาทำใหม่ ทำกระบะใหม่หมดครับ ดูเดี๋ยวดูพาไปดูกระบะเดิมครับ นี่ครับกระบะเดิมมัน ผุหมดครับ พังหมดครับ เลยทำใหม่ นี่ครับ ใหม่เอี่ยม เหลือเก็บทำสีครับ อันนี้ปั๊ม นี่เผา ครับผม คลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆก็จะมารีวิวให้ดู ใหม่นะครับ ครับผม ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ